สวัสดีครับมาพบกับบ่าวโหลนครับ มื้อนี้พามาชมมันนี้ครับ มะขามบิด ที่ปลูกไว้ข้างข้างหัว ข้างหน้าบ้านพัก ปีก่อนอันนี้ต้นน้อยๆซ้ำเนี่ยครับ นี่ครับบางต้นก็ เกือบซ้ำหัวแม่มือแล้ว บิดทิ้งไปแต่ว่าบ่ได้จัดทรงบันไดดอกครับ ก็คือบิดบิดทิ้งไป อันนี้ผมก็ แกะลวดออกแล้ว บางต้นก็ได้ มันนี้มาดึงไว้ ว่าสิมาดึงไว้อยู่ครับ ต้นก็น้อยต้นก็ใหญ่ครับ อันนี้ลวดก็ยังมันมันแกะออกคือกันครับ มันได้มาดึงไว้ครับ ปล่อย เอ็นตามลมครับ นี่ก็ต้นใหญ่แล้วครับเท่านิ้วมือนะครับ เกือบละสมหัวแม่มือแล้วครับ อันนี้ ประมาณบิดบิดมันตายครับต้นนี้ ยังแต่ต่อ เมื่อวันว่าบิดมันสิรอดสุดต้นเนี่ยครับ บางต้นก็ตายตายเลยก็มีครับ เพราะว่าเขาบิดใหญ่แล้วมันก็ ยาก ต้นใดใหญ่ก็ใหญ่ ต้นใดน้อยก็ยังน้อยอยู่ครับ กับบ่ใหญ่เสมอไปครับต้น นี่ยัง สำรวจ ซ้ำ ห้อยเฮาบิดมันซ้ำผมตัดตัดเธอหนึ่ง แตกใหม่ครับ นี่ นี่ก็ใหญ่ ใหญ่กว่านิ้วมือแล้วครับต้นนี้ ต้นนี้ก็แกนครับ ต้นนี้ก็ตายต่อขึ้นใหม่ครับนี่ แทงต่อขึ้นใหม่ ต้นใดบ่ตายก็ยังอยู่ ต้นใดงามก็งาม ต้นก็บ่สมบูรณ์มาได้ครับ ยังลวดลวดก็ยังอยู่นะครับ ต้นนี้เขาจะทำหัวแม่ตีนนะ <laughs> ไงก็หัวนิ้วมันหัวนิ้วมือนะครับ ผมต้องการอยู่ประมาณสักอันนี้ก็ตอนนั้นก็มีแต่ตอครับ ตอนปลูกมันตายตอมันขึ้น ก็เลยเลยตำเลยครับปล่อยทิ้งไปอย่างนี้เลยครับ เนี่ยตอ ทั้งหลังทั้งใต้อันนี้เป็นปูนนะครับปูน ปูนผมเคยขุด ในคลิปก่อนหน้านี้ที่ผมเอาขุด ช่วงนั้นผมก็ขุดขึ้นต้นสำนีนะครับ ในปัจจุบันก็ยังต้นสำนีนะในกระถางที่ในคลิปก่อนหน้านี้ครับ หรือจะมีคลิปในช่วงช่วงนี้นะมันหรือผมปล่อยในช่วงช่วงนี้นะมั้งครับ ที่ในกระถางปูนที่ผมกำลังต่อช่วงนี้คือผมปล่อยคลิปลงไปนะคือนั่นแหละครับผมเอามาปลูกนี่เนี่ยครับ พอเฮาเฮาเฮาขุดขึ้นมันก็จะ แกนไปเลยอันนี้คือกันกับย่างแต่ต่อตอนนั้น ย่างแต่ต่อผมก็ตัดออกก็ใหญ่ไว้ขนาดนี้ อันนี้ย่างแต่ต่อหน่อยจึงกิลีครับเนี่ย เลยปล่อยก่อน นี่ผมตัด ผมบิดบิดคักๆมันตายตัด แตกขึ้นไหม ก็งามอยู่ได้ครับ เนี่ยแต่ต้นครับต้นกันยังน้อยๆอยู่ พามาเบิ่ง นี่แหละ ต้นมะขามที่ปลูกไว้ข้างหัว ผมก็เลยอัดหากมันขึ้นจังหน่อยครับนี่ผมอัดขึ้น ขึ้นอีก เพื่อมันใหญ่ใหญ่กว่านี้จังหน่อย ขึ้นอีกประมาณสักหอดสิบเซนครับเนี่ย ถึงก้อนอิฐ เพื่อต้องการปลูกต้นไม้ได้ เสริมอิฐขึ้นหน่อยนึงครับ หลังจากผมปลูกแล้ว เพื่อผมจะได้ใส่ดินมันยังดอกครับ อาจจะมีเสียงรถมอเตอร์ไซค์ครับอยู่ข้างทางแท้ๆ <laughs> ข้างบ่ข้างก็เบิ่งรถครับ พามาเบิ่งอันนี้ผมก็เด็ดใบเด็ดยอดตัดยอดไอ้ตัดใบขางๆมันออกมาแล้ว กำลังแตกขึ้นมาก็มีลังต้น ลังต้นก็ปล่อยไว้นี่ก่อน ไปครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับ อืม ผมต้องการเนี่ยวันละสักนิ้ว ขนาดหนึ่งนิ้วครึ่ง คือเลยหัวแม่ตีนไปจักหน่อยนะครับ ตามจริงก็พอขุดเลยแล้วล่ะครับ เสียงดังยังหน่อยครับมอไซค์ ครับพวกลังคนก็พอขุดเลนแล้ว ขุดตัดตัดนี่ออก ให้แตกใหม่ เดี๋ยวก่อนขึ้น ตอนขุดจังว่ากันครับ ค่อยมาจัดทรงกันเป็นรากธรรมชาติ เดี๋ยวดิดรากแก้วไว้อยู่ครับแต่ว่า ค่อยว่ากันครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับสวัสดีครับไปแล้วไปแล้ว